สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevCH Channel อีกแล้วนะครับวันนี้นะฮะได้เวลารีวิวกันอีกแล้วนะครับผมหลังจากที่ใครนะครับผมได้ทำการดูคลิปก่อนหน้านี้ไปนะฮะจะเป็นการแกะกล่องตัวนี้นั่นเองนะฮะ iSuper Sound Comfort นั่นเองนะครับผมนี่เป็นหูฟัง Full Size สัญชาติไทยนะครับผมโดยตัวนี้นะผมบอกเลยว่ามีจุดเด่นหลายๆ จุดเลยนะครับราคาถูกมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ได้อยู่ในมือผมแล้วแล้วผมได้ทำการแกะกล่องไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ดูแกะกล่องนะครับไปดูในคลิปก่อนหน้าได้นะฮะโดยคลิปนี้นี่ครับผมจะเป็นการรีวิวการใช้งานเจ้า iSuper Sound Comfort ตัวนี้นั่นเองนะครับเพื่อที่จะได้สรุปให้ทุกคนได้ดูกันว่าคุณจะสนใจในสินค้าชิ้นนี้ไหมนะครับผมนั่นก็คือหูฟังนะครับ Full Size iSuper Sound Comfort นั่นเองนะฮะนี่แบบนี้เลยนะฮะและผมบอกเลยว่าหลังจากที่หน้ากล่องทุกคนได้เห็นไปนะครับมันมีคำว่า Hi-Res Audio ด้วยนั่นเองนะฮะตัวนี้นะครับรองรับเสียงคุณภาพสูงนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ผมนั้นอยากได้มานานแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะมาดูกันดีกว่าครับว่าตัวนี้มีสเปคเป็นอย่างไรโดยหูฟัง iSuper Sound Comfort ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับบลูทูธนะครับเวอร์ชัน5.3 นะฮะตัวนี้นะเป็นไร้สายนะครับผมแต่ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ AUX 3.5 คืออะไรก็ยังสามารถใช้สาย 3.5 ได้ด้วยนั่นเองนะฮะก็คือสามารถทำได้ทั้ง 2 แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นไร้สายหรือว่าเสียบสายเนี่ยนะฮะก็สามารถฟังตัวหูฟัง iSuper Sound Comfort ได้นั่นเองนะฮะโดยบลูทูธ 5.3 นะครับมีระยะการเชื่อมต่ออยู่ที่ 10 เมตรเองนะฮะโดยในระยะ 10 เมตรนะครับคุณก็ยังสามารถใช้งานตัว iSuper Sound Comfort ตัวนี้ได้นั่นเองนะฮะและยังไม่พอนะครับตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัว codec นะครับที่เป็น SBC และ AAC นั่นเองนะครับผมและยังมาพร้อมกับตัว Hi-Res Audio นะครับโดย Hi-Res Audio นะครับจะทำงานตอนเสียบสาย AUX 3.5 นะครับโดยความถี่อยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 40,000 เฮิรตซ์นะครับผมแต่จะถ้าเป็นบลูทูธ 5.3 นะครับความถี่อยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ถึง 20,000 เฮิรตซ์เท่านั้นนั่นเองนะครับและตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับ Dynamic Driver ขนาด 40 มม นะครับและยังไม่พอนะฮะตัวนี้ยังมาพร้อมกับไมโครโฟน 3 ตัวนะครับโดยไมโครโฟน 3 ตัวยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี VDCNN นะครับนั่นก็คือการทำให้เสียงเป็นธรรมชาติ แล้วก็ตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะและตัวนี้นะครับยังรองรับการกันน้ำ IPX4 นะครับและยังไม่พอนะฮะยังมีเกมโหมดด้วยนะครับที่ลด latency เหลือเพียง 78 millisec เท่านั้นนะครับผมและยังไม่พอนะฮะตัวนี้ยังมาพร้อมกับน้ำหนักเพียง 260 กรัมนะครับและสำหรับใครนะครับที่ใช้งานโหมด ANC นะฮะตัวนี้นะครับสามารถรองรับการใช้งานโหมด ANC นะครับได้ถึง 35 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครปิดโหมด ANC นะครับหรือตัดเสียงเนี่ยคุณจะใช้งานได้ถึง 60 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับก็ทำให้เห็นว่าตัวนี้นะฮะมีแบตเตอรี่ที่อึดถึกทนนั่นเองนะครับโอเคครับผมและนั่นก็คือสเปคทั้งหมดนะครับผมของ iSuper Sound Comfort ตัวนี้นั่นเองฮะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับผมเราจะไปอธิบายในแต่ละเรื่องกันเลยดีกว่า หลังจากที่ผมทดสอบการใช้งานมาแล้วว่าตัวนี้มีข้อดีอย่างไร หรือว่ามีข้อสังเกตตรงไหนนะครับเพื่อที่จะได้เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทุกคนจะเอาไปตัดสินใจซื้อนั่นเองนะฮะสำหรับ iSuper Sound Comfort เองนะฮะเดี๋ยวไปชมกันเลยโอเคครับผมและนี่ก็คือตัวสินค้า iSuper Sound Comfort นั่นเองนะฮะลักษณะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับในตอนแกะกล่องนะครับผมลืมบอกไปจุดหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะมันสามารถยืดหูได้แบบนี้นะครับและข้างในนะครับเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่พลาสติกนะครับผมมันเป็นเลสแบบนี้นะครับผม ก็คือทำให้คุณนะครับสามารถเห็นตัวเลขได้ด้วยนะครับว่าตอนนี้นะครับมันยืดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับมี 1 มี 3 มี 5 มี 7 มี 9 นะครับผมนี่ก็สามารถ ทำให้เท่ากันทั้ง 2 ด้านได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ยังมีความแข็งแรงคงทนนั่นเองนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับอันดับแรกอย่างที่ผมบอกไว้ว่าหน้ากล่องเขาเขียนว่า Hi-Res Audio นั่นเองนะฮะก็ทำให้เห็นว่าตัวนี้นะครับสามารถรองรับการฟังเพลงนะครับที่เป็นไฟล์ Lossless นะครับได้ความละเอียดที่สูงนั่นเองนะฮะโดยตัวนี้นะฮะเราได้ทดสอบเพลง Lossless นะครับผมเป็นไฟล์ FLAC นั่นเองนะผมบอกเลยว่าเสียงดีมากๆนะครับผมบอกเลยว่ามันเสียงมันใช้งานได้ดีเลยนะครับแต่ตัวนี้มันจะออกไปทางนุ่มๆนะครับมันจะออกไปทางนุ่มๆนะฮะในส่วนของการใช้ตัว Lossless นะครับหรือไฟล์ FLAC นะครับในการฟัง Hi-Res Audio บอกว่าตัวนี้จะใช้ Lossless ได้จะต้องเป็นสายแจ็ค AUX 3.5 นั่นเองนะฮะถึงจะรองรับตัว Hi-Res Audio นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่จะฟังแบบ FLAC นะครับหรือว่าไฟล์ Lossless นะครับที่คุณภาพเสียงสูงเป็น Hi-Res Audio นะฮะจำเป็นจะต้องใช้รูหูฟังนะครับ 3.5 นะครับผมซึ่งตัวหูฟัง iSuper Sound Comfort เนี่ยจะมีช่อง AUX 3.5 ให้เสียบแบบนี้นะครับก็คุณก็จะสามารถฟังเพลง Lossless นะครับหรือว่าการใช้คุณภาพ Hi-Res Audio นั่นเองนะฮะนี่ Hi-Res Audio สีทองๆแบบนี้เลยนะฮะซึ่งตัวนี้นะฮะ iSuper Sound Comfort ตัวนี้นะครับได้รับการรับรองนะครับเกี่ยวกับ Hi-Res Audio นะครับจาก JAS หรือว่า Japan Audio Society นั่นเองนะฮะก็สามารถไป search ได้นะครับผมในเว็บไซต์นะครับผมคุณก็ search เข้าไป iSuper นั่นเองนะฮะคุณก็จะเห็นตัวหูฟัง iSuper Sound Comfort S3 ตัวนี้นะครับผมก็จะได้รับการรับรองนะครับว่าสามารถฟังเสียง Hi-Res Audio ได้นั่นเองนะฮะแต่ย้ำนะครับว่าต้องเสียบสายหูฟัง 3.5 AUX เท่านั้นนะครับผมไม่สามารถทำงานได้บนบลูทูธนั่นเองนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Hi-Res Audio นั่นเองนะครับและหลังจากที่ฟังผมบอกเลยว่าใช้งานได้ดี ในส่วนของการสัมผัสนะครับผมเวลาที่เราใส่หูฟังประเภทนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี่ ฝั่งขวาอยู่ฝั่งนี้นะครับผมมันจะเป็นแบบนี้ลักษณะการใช้งานเห็นไหมครับว่ามันจะงอมาข้างหลังได้แบบนี้เพราะว่ามันสามารถพับได้ถูกต้องไหมแต่ข้างหน้ามันจะงอได้ประมาณนี้แล้วก็หูฟังนะครับเห็นไหมว่ามันยังมีโยกตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อให้เข้ากับหัวของเรานั่นเองนะฮะหลังจากที่เราใส่ไปมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้ผมบอกเลยว่าน้ำหนัก 260 กรัมสำหรับการใช้งานตัว iSuper Sound Comfort ตัวนี้นะฮะมันไม่ได้หนักมากนะครับผมเคยใส่บางตัวนะครับที่มันหนักกว่านี้เนี่ยกดแบบผมแบบเป็นรอยเลยนะครับแต่สำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันดีกว่าตัวนั้นมากๆนะครับผมก็คือด้านบนเนี่ยมันมีความนุ่มนิ่มแบบนี้นะฮะนี่นะครับผมบอกเลยว่าตัวหนังเทียมตัวนี้นะครับทำมาได้ดีสัมผัสดีมากๆนะครับผมมันจะลื่นๆแล้วก็มันจะนุ่มแบบนุ่มมากนะครับตัวหนังตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับมีความนุ่มมากๆนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ และไม่เจ็บหูนะครับไม่เจ็บหูเวลาที่ระยะความสูงของตัวฟองน้ำนะครับเวลาใส่หูเข้าไปอย่างหูผมอย่างนี้นะครับผมถือว่าน่าจะเป็นมาตรฐานเลยแหละนะครับเวลาใส่เข้าไปเนี่ย มันพอดีเลยนะครับพอดีเลยมันจะไม่ได้เบียดหูเราเกินไปนั่นเองนะฮะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันโอเคนะครับแล้วมีความนุ่มมากนะครับผมบอกเลยว่านุ่มมากแล้วก็วัสดุอุปกรณ์เขาแน่นหนาจริงๆนะครับนี่อันนี้ผมบอกเลยว่าแน่นหนามากๆนะฮะ ใส่ไปแบบได้สบายๆเลยนะครับผมฟังเพลงตอนทำงานเนี่ย เพลินเพลินเพลินเลยนะครับแบบนี้เลยนะ นี่ เห็นไหม สบายๆนะครับแล้วก็ไม่หลุดด้วย แจ๋ว และยังไม่พอนะครับหูฟัง iSuper Sound Comfort ตัวนี้นะฮะยังมาพร้อมกับระบบตัดเสียง ANC นะครับได้ถึง 43 เดซิเบลนั่นเองนะฮะถามว่ามันดีไหมนะครับผมบอกเลยเวลาที่คุณใส่หูฟังพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการดูหนังหรือฟังเพลงนะครับผมบอกเลยว่าตัว ANC จะช่วยเรื่องอะไรเวลาที่ถ้าเกิดเราอยู่ในที่คนเยอะๆนะครับผมและเราใส่หูฟังตัวนี้นะครับแล้วเปิด ANC นะครับแต่หลายคนอาจจะบอกว่า ANC มันอาจจะตัดได้ไม่ทั้งหมดนะครับเสียงอะไรที่มันเกินกว่านี้มันจะตัดไม่ได้ถูกต้องไหมแต่คุณอย่าลืมว่าเวลาคุณใส่หูฟัง ANC นะครับผมคุณเปิดเพลงไปด้วยนะฮะผมบอกเลยว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยโฟกัสกับเสียงเพลงหรือเสียงคอนเทนต์อะไรก็ตามที่คุณกำลังฟังอยู่เนี่ยได้ดีขึ้นนั่นเองนะฮะแล้วก็การตัดเสียงตัวนี้เท่าที่ผมลองไม่ว่าผมจะใส่ไปทำงานนะครับหรือว่าใส่ขึ้นรถหรือว่าใส่นอนนวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมบอกเลยว่าตัดเสียงได้ดีนะครับตัดเสียงได้ดีเลยนะครับสำหรับตัว ANC ที่มาใน iSuper Sound Comfort และยังไม่พอนะครับตัวนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน iSuper Play ได้ด้วยนะครับอย่าลืมไปโหลดมาใช้ด้วยนะตัวนี้จะเชื่อมต่อกับ iSuper Play ได้ด้วยข้อดีของมันก็คือคุณยังสามารถปรับตัว โหมดนะครับของตัวหูฟัง iSuper Sound Comfort ได้ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันจะมีการปรับตัดเสียงรบกวนเนี่ยอยู่อีก 5 โหมดนะครับ ภายใต้โหมดของการตัดเสียงหรือ ANC นั่นเองนะฮะ ก็อย่างที่ผมทำการทดสอบให้ดูนะฮะ เดี๋ยววิธีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันหรืออะไรจะอยู่ในท้ายคลิปนี้นะครับ ก็ไปดูตรงนั้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Self Adaptation นะครับ ตัวนี้มันจะปรับการตัดเสียงรบกวนนะครับ โดยอัตโนมัตินะครับผมก็เดี๋ยวมันจะวัดเองว่า มีเสียงอะไรที่เกินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมันจะตัดเองอัตโนมัตินั่นเองนะฮะ ในส่วนของ noisy noisy นี่คือตัดเสียงทั้งหมดเลย ตัดเสียงทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนที่เราไม่ต้องการเลยนะครับ เปิด ANC นะฮะ ตัวนี้สามารถปรับระดับได้ถึง 3 ระดับนะครับสำหรับตัว noisy นะ ก็คือปรับอัดสุดเลยเป็นผมอัดสุดเลยนะฮะ เพราะว่า default มันเป็นสุดนั่นเองนะฮะ และก็ยังมีโหมด commuting นะฮะ ตัวนี้จะเป็นโหมดตัดเสียงผู้คนนั่นเองนะฮะ เพราะว่าแบบบางทีเราก็ไม่ได้อยากได้ยินเสียงใครที่เล็ดลอดเข้ามาในหูฟังของเรา และตัวนี้ยังสามารถปรับได้ถึง 3 ระดับเหมือน noisy เช่นกันนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ indoor นะครับ ในส่วนของ indoor ก็เวลาที่คุณอยู่ ในห้องหรือในอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็สามารถปรับได้ 3 ระดับเช่นกันนะฮะ ก็ไปเลือกใช้ละกันว่าณตอนนี้คุณอยู่สถานที่ตรงนี้ แล้วลองเลือกปรับดูแล้วกันว่าอันไหนมันเหมาะสมกับสิ่งที่คุณต้องการนะครับ และในส่วนสุดท้ายก็คือ Anti Wind นะครับผม โดยตัวนี้จะเป็นการตัดเสียงลมนั่นเองนะฮะ ตัวนี้จะไม่สามารถปรับระดับได้นั่นเองนะฮะ และอย่างหนึ่งนะครับผมตัวนี้มี ANC อะไรที่มาพร้อมกับ ANC นั่นก็คือตัว Transparency นั่นเองนะฮะ โหมด Transparency คืออะไรนะครับ เวลาที่เกิดเราใส่หูฟังอย่างนี้ แล้วเราเดินตาม ริมถนนนะครับ หรืออะไรพวกนี้นะฮะ ที่เราต้องการความปลอดภัยนะครับ คุณคงไม่แบบตัดเสียงรบกวนเวลาเดินริมถนนที่มีรถวิ่งอยู่เพราะมันอันตรายต่อตัวเรานะครับ วิธีการก็คือคุณสามารถเปิด Transparency ได้แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย สิ่งที่คุณจะได้ยินก็คือคุณจะได้ยินเสียงภายนอกด้วย แล้วก็มีเสียงเพลงคลอหูคุณไปด้วยนั่นเองนะฮะ อันนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณโดยเฉพาะนะครับสำหรับตัวนี้ก็มีมาให้นะครับสำหรับโหมด Transparency ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นต่อการใช้งานหูฟัง ANC ทุกตัวนะครับ ในส่วนต่อมาตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับสำหรับหูฟัง iSuper Sound Comfort ตัวนี้นะฮะรองรับ Multi Point Connection หลายๆคนอาจจะงงคำว่าอะไรมันคือ Multi Point Connection ตัวนี้นะฮะรองรับการเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์นั่นเองนะฮะอย่างเช่นคุณนะครับกำลังฟังเพลงอยู่บนโน้ตบุ๊กหรืออะไรบางอย่างนะครับผมแล้วก็มีคนโทรเข้ามาในโทรศัพท์มือถือนะครับคุณรับในโทรศัพท์มือถือ คุณสามารถคุยผ่านหูฟังได้เลยนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องไปกดเชื่อมหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็คือว่าแล้วแต่คุณว่า อันไหนมันเป็นสิ่งสำคัญอย่างเช่น คอเข้ามาอย่างเงี้ยคอสำคัญเวลาคุณกดรับที่มือถือนะครับ มันก็จะสามารถดังที่นี่ได้เช่นกันนะครับ ก็สามารถคุยโทรศัพท์ได้ อันเนี้ยเป็นข้อดีเลยคุณไม่ต้องไปสลับไปสลับมานี่นะฮะอย่างเช่นคุณฟังเพลงอยู่ใส่หูฟังอยู่เงี้ยมีคนโทรมาคุณไม่ต้องถอดหูฟังคุณกดรับปุ๊บมาดังในนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับสำหรับตัว iSuper Sound Comfort ตัวนี้นั่นเองนะฮะผมบอกเลยว่าหลังจากที่ผมนะครับได้ทดสอบตัวนี้นะครับผมในการดูหนังฟังเพลงนะครับ ผมบอกเลยว่าดีนะครับ ในส่วนของการดูหนังนะครับ ข้อดีของมันก็คือตัวหูฟัง iSuper Sound Comfort ตัวนี้สำหรับการดูหนังที่ผมชอบดูอย่างเช่นพวกTransformer หรือหนังอะไรก็ตามนะครับ ที่แบบระเบิดบึ้มบั้มผมบอกเลยว่าหูฟัง iSuper Sound Comfort ตัวนี้ ดีมากๆ ถามว่ามันดียังไงนะครับ ตัวนี้เสียงของมันเขาเรียกว่าโปรไฟล์เสียงหรือว่าคุณภาพเสียงอย่างที่ผมได้ยินเนี่ยเสียงมันจะนุ่มติดเบส ผมบอกเลยว่าทุกครั้งที่ผมรีวิว iSuper นะครับผม iSuper จะเป็นหูฟังที่เบสดีมากๆนะครับเบสหนักมากๆนะครับผมสำหรับใครที่สายเบสสายบึ้มบั้มสายดูหนังระเบิด ผมบอกเลยว่าหูฟัง iSuper Sound Comfort ตัวนี้เหมาะแก่คุณมากๆนะครับผมเพราะผมก็ชอบนะครับในส่วนของการดูหนังฟังเพลงที่แบบ EDM หรือว่าดูหนังนะครับที่แบบ บึ้มบั้มบึ้มบั้มอะไรแบบนี้นะฮะก็สามารถใช้ตัวหูฟัง iSuper Sound Comfort ตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เสียงซ้ายขวาที่เป็นสเตอริโอนะครับผมบอกเลยว่าแยกเสียงดีมากนะครับผมแบบมีคนคุยฝั่งซ้ายของจอฝั่งขวาของจอนะครับการแยกเสียงดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็การดูหนังที่มีระเบิดแบบบึ้มเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆนะโคตรดีเลยอันนี้ผมบอกเลยว่าดีจริงๆนะฮะสำหรับดูหนังแต่สำหรับฟังเพลงในส่วนของการฟังเพลงตัวนี้นะฮะเขาก็จะมีในส่วนของเสียงนะครับที่เป็นแบบ ที่เป็นอัตลักษณ์ของตัว iSuper ก็คือเสียงเบสนะครับเสียงเบสแล้วก็จะเสียงนุ่มๆนั่นเองนะฮะเสียงจะนุ่มๆนะครับแต่ในส่วนของเสียงกลางไปเสียงแหลมผมว่ามันยังน้อยไปนิดนึงอันนี้ก็บอกจริงๆนะครับมันยังน้อยไปนิดนึงแต่ถ้าเกิดใครสายเบสสาย EDM นะครับผมบอกเลยว่ามันมาก มันมากๆนะครับผม และสำหรับใครนะครับที่เอาไปใช้ครั้งแรกนะครับผมแล้วเชื่อมต่อแอปพลิเคชัน ถ้าเกิดว่าคุณปรับ default ผมบอกเลยว่าเสียงเนี่ยมันอาจจะปรับแบบผมไม่รู้ว่าตัวผมไปปรับเพิ่มหรือเปล่านะตัวเสียง default เนี่ยมันจะไม่ดีเท่านะครับผมให้คุณเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไปที่คลาสสิกนะครับผมจะทำให้การฟังเพลงดีขึ้นมากๆนะครับผมแล้วตัวเนี้ยเบสจะลดลงมาหน่อยแล้วก็เสียงกลางเสียงแหลมจะดีขึ้นนั่นเองนะฮะ อันนี้ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเชื่อมต่อแอปพลิเคชันอย่าลืมไปปรับตรงนี้นะ มันจะทำให้เสียงดีขึ้นมากๆเลยนะครับผม แต่ในส่วนของดูหนังนะครับ เอาแบบไหนก็ได้เพราะเบสเขาดีอยู่แล้ว บึ้มบั้มมากๆเลยนะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ในส่วนของไฟ FLAC นะครับ หรือว่า lossless เนี่ยจะต้องต่อสายหูฟัง 3.5 AUX นั่นเองนะฮะ อันนี้ก็อย่าลืมนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยได้ยินเสียง Hi-Res Audio แบบ สุดยอดมากๆเลยนะครับผม และสำหรับโปรโมชั่นนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับ ตัวนี้นะ ในวันที่ผมปล่อยคลิปราคาอยู่ที่ 1,599 บาท ราคาเปิดตัวเราไม่รีวิว เพราะเราจะรีวิวสินค้าลดราคาตัวนี้ลดอีก 200 บาท เหลือ 1,399 บาทนั่นเองนะฮะ ก็ไปกดกันได้นะครับ ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับใครที่จะเอาหูฟัง iSuper Sound Comfort ตัวนี้ไปใช้นะ ผมบอกเลยว่ามันดีมากๆนะครับผมแบบนี้เลยนะ โคตรดีผมบอกเลยว่าการตัดเสียงใช้งานได้ดีเลยนะครับผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่จะใช้ตัวนี้นะ พับเก็บก็ง่ายนะครับ วัสดุก็ดีนะฮะจัดได้เลยจ้า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ RESdevCH Channel ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะฮะก็สอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาตอบให้ทุกคนได้ฟังกันนั่นเองนะฮะหรือจะมาพิมพ์ตอบทุกคนนั่นเองนะฮะก็ใครมีอะไรที่ต้องการอยากรู้นะครับก็สามารถสอบถามไว้ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ RESdevCH Channel สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะมาทดสอบการเปิดใช้งานนะครับตัวหูฟัง iSuper Sound Comfort กันนะฮะอันดับแรกนะครับผมเราจะมาทำการนะครับเปิดเครื่องก่อนนะฮะ กดค้างไว้นะครับผมที่ปุ่มนี้นะจริงๆนะครับปุ่มนี้นะครับมีชื่อของมันนะครับนั่นคือ ตัวปุ่ม MFB นะครับเป็น Multi Function Button นั่นเองนะฮะให้เราทำการกดค้างไว้นะครับผมเห็นไหมจะมีไฟสถานะขึ้นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับที่ผมบอกว่าเป็นไฟแสดงสถานะนะครับตรงนี้จะเป็นไมโครโฟนนั่นเองนะฮะ โอเคตอนนี้ไฟสถานะขึ้นนะครับเป็นกระพริบนะครับผมสีขาวแดงแบบนี้นะฮะให้เราไปที่ตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับผมสมาร์ทโฟนของเรานะฮะ แล้วก็ทำการเปิดบลูทูธนะครับผมกดค้างไว้นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับแล้วก็ค้นหานะครับผมมันก็จะขึ้นทันทีเลยนะครับมันจะขึ้นทันทีเลยนะครับว่า เป็น iSuper Sound Comfort นั่นเองนะฮะกดเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นว่า pair นะครับ pairing นะครับ pair with iSuper Sound Comfort นะครับให้เรากด pair ไป เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้นะฮะเราก็จะสามารถใช้หูฟัง iSuper Sound Comfort ได้แล้วนั่นเองนะฮะ มันก็จะขึ้นว่า iSuper Sound Comfort AAC แบบนี้เลยนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเชื่อมต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน iSuper Play ได้ไหมนะครับ วิธีการนะครับเปิดตัวแอปพลิเคชัน iSuper Play นะครับ แล้วดูตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นว่า iSuper Sound Comfort นะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับ ไป More Setting ไปดูซิว่ามีอะไรให้ปรับตั้งค่าได้บ้างนะครับผม ก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับแบบนี้เลยนะ เขาก็จะเขียนว่าตัวนี้แบตเตอรี่ 80% นะครับผม แบตเตอรี่ 80% นะครับ ถัดมาด้านขวานะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของ sound นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็สามารถปรับ Equalizer ได้นั่นเองนะฮะ Equalizer คืออะไรนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น Sound Effect นะครับ เป็น Sound Profile ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นใครสายเบสนะครับ ก็เลือกเป็นเบสไปนั่นเองนะฮะ ใครสายล็อกนะครับ ฟังเพลงล็อกนะครับผมก็เลือกเป็นร็อกไปนะครับหรือจะเลือก default ก็ได้ นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับ คุณยังสามารถกดที่ Customize นะครับผม Customize นะครับ คุณจะเห็นว่าเราจะสามารถปรับได้เองตามใจชอบเลยนั่นเองนะฮะ ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ หรือเป็น default ไปก็ได้นะ อันนี้แล้วแต่นะครับผม ต่อมานะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น noise cancelling mode นั่นเองนะฮะ เป็นโหมดการตัดเสียงนี่นะฮะ ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนนะครับ อันดับแรกก็จะเป็น normal นะครับ normal ก็คือจะไม่เปิดการตัดเสียงรบกวนเลยนะครับ ไม่เปิดการตัดเสียงรบกวนเลยนะครับ แต่ในส่วนของ noise cancelling นะครับผมตัวนี้นะ จะเปิดตัดเสียงรบกวนโดยที่แบ่งนะครับ แบ่งการตัดเสียงรบกวนมีถึง 5 แบบกันเลยทีเดียวนะครับ มี self adaptation นะครับผมนี่นะฮะ เวลากดไปมันก็จะให้รอสักครู่หนึ่งนะครับ ในการปรับเปลี่ยนโหมดของ noise cancelling mode นั่นเองนะฮะ นี่นะครับก็แล้วก็จะเป็น noisy นะครับแบบนี้นะ หรือว่าจะเป็น commuting นะครับผมก็สามารถปรับได้นะครับผม แบบนี้นะครับผม หรือถัดไปอีกนะครับ ถัดไปอีกนะครับ เลื่อนดีๆนะครับ นี่เห็นไหมก็จะมี indoor นะครับผมแล้วก็ anti wind นะครับ ก็คือตัดเสียงลมอย่างเดียวก็ได้นะครับ ก็เลือกได้แบบนี้เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวโหมดนะครับ ก็จะมี 3 โหมดอย่างที่ผมบอกไปมี normal มี noise cancelling ที่แบ่งเป็น 5 แบบนะครับสำหรับการตัดเสียงนะก็เลือกให้เหมาะกับคุณนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น transparency นะครับ transparency คืออะไร transparency ก็คือตัวนี้สามารถเปิดรับเสียงภายนอกได้ด้วยนะครับสำหรับตัวหูฟังนะครับที่เป็นหูฟังแบบ ANC นะครับ Active Noise Cancelling นะครับผมก็สามารถส่วนใหญ่นะครับจะมีตัว transparency นะครับเพื่อรับเสียงภายนอกได้นั่นเองนะครับตัวนี้ก็มีเช่นกันนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะปรับความดังในส่วนของหูฟังนะครับ ผมให้มัน balance นั่นเองนะครับเวลาแบบสำหรับบางคนที่รู้สึกว่า หูเราอาจจะได้ยินไม่เท่ากันก็สามารถปรับตรงนี้ได้นั่นเองนะฮะในส่วนต่อไปนะครับเป็นส่วนของ setting นะครับผม setting นะอันนี้นะครับเราสามารถปรับการตั้งค่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการกด volume down นะครับ volume down ว่าจะให้มันทำอะไรนั่นเองนะฮะก็สามารถปรับตั้งค่าได้ แล้วก็มี gaming mode นะครับสามารถเปิดได้ในนี้เลยนะครับเป็น switch on off นะครับตัว timing power off นะครับผมเวลาที่เราใส่หูฟังฟังเพลงแล้วก็นอนนะครับก็สามารถเซตได้นะครับที่Timing power off นะครับเพื่อจะให้มันปิดตัวหูฟังของเรานั่นเองนะฮะตามเวลาที่กำหนดนั่นเองนะครับ firmware update นะครับก็โอเคนี่เป็น last version แล้วนะครับ More setting อื่นๆนะครับก็มี reset นะครับผมตั้งชื่อนะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ โอเคก็สามารถเชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับใครจะใช้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ เชื่อมต่อไม่ยากนะครับผมส่วนเสียงจะเป็นไง เดี๋ยวไปชมกันจ้า